นั่งหันหลังข้างล่างอยู่แท้ นี่ล่ะมา standby ไว้แต่เพลงว่าท่านแล้วอยู่ ผู้ใดขังจะไว้
จัก
มันล็อกจังไหน
มันหลอกทั้งนอกแหม มีผู้ไปแกล้งหรือว่ามันไหลลงเอง มันไหลลงเองถ้ามันสิเป็นไปได้
มันก็ต้องมีผู้ไปล็อกล่ะ
เออ ผู้ห้องอยู่กับบ่มีผู้ใดเปิดเอง
<laughs> คนล็อกคนไว้พี่น้อง เอาพนักสว่า
งานอ้ายหักหลวงพี่ ที่เราไปเทศนาดีๆ บ่ธรรมดาเด้ปริญญาธรรมเก้าประโยคบ่ได้มหาปริญญา เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดพร้อม แต่ว่าร่องสนิทเฮาเราเลยคือ นั่นคือ
จะเป็นเจ้าจากพระหลายเนาะ
หากินน้ำพระ
<laughs>
ใส่เข้ามาหากินน้ำพระนี่บ่แม่นบ่ดีเด้ดี
เออ
เพราะว่าคันพระบ่จ้าง
เออ
พระเพิ่นบ่จัดงานเพิ่นบ่ทำบุญหมอลำก็บ่มีงาน
เออ เออ
บอยศิริชัยบอกได้ เต็มปากเลยว่าอยู่ได้ย้อนพระ หากินน้ำพระ
วัดนั้นวัดนี้
แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนักการเมืองท้องถิ่นสส ผู้จัดงานโปรโมเตอร์ งานเฮาเลยมีห้องทองแต่ละปีเนี่ยหลาย
เขาก็เลยได้เปรียบเนาะ ปัญหาหัวจักคนหลายพี่น้องคนหลายคน ต้องหัวจักพาแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว เซินไปแล้วเซินไปแล้วเนี่ย ฮึบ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  รอมาก